โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Surasak พระเครื่องนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาพาชมพระปิดตาพิมพ์เล็กออกวัดศาลาครืนนะครับข้างหลังจะเป็น หลังยันตีนะผมเป็นเนื้อใบลานครับอันนี้ซึ่ง เป็นองค์ที่ น่าจะเล็กที่สุดแล้วสำหรับรุ่นพระปิดตาศาลาครืนนะครับแล้วก็ ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับรุ่นนี้ถือว่าดูได้ง่ายมากเลยนะครับ พระเก๊เนี่ยผมยังไม่เคยเจอนะแต่ถ้าจะเก๊เนี่ยเขาน่าจะเก๊เรื่องพิมพ์นะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน นะครับผม โอเคคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงครับเนื่องจาก องค์นี้ตำหนิน้อยมากเลยนะครับ ถ้าจะชี้ดูนะครับว่า ตำหนิต่างๆเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับ องค์นี้น้อยมากจริงๆนะครับ พิมพ์เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมเป็นพิมพ์เล็กครับเล็กประมาณ1ข้อนิ้วผมเอง เห็นไหม เล็กประมาณนี้เลยนะครับราคาเล่นหากันหลักพันนะครับผม ถ้าสวยๆเนี่ยอาจจะแตะหมื่นเลยก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยหาสวยๆยากมากครับ เนื่องจากข้างหน้า ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยข้างหน้าเขาจะหล่อข้างหลังเขาจะ ไม่ค่อยหล่อหน่อยนะครับหรือว่าข้างหลังหล่อข้างหน้าเขาจะแบบบิดๆลานๆนะครับ แต่องค์นี้ได้ หล่อเลยนะครับ ค่อนข้างหล่อเลยข้างหน้านะครับแล้วก็ข้างหลัง อาจจะมีกุก่อนบ้างเป็นนิดหน่อยนะครับผม โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมจะมาสอนดูกันนะฮะ โอเคมาดูตำหนิแรกครับคือบริเวณนิ้วนะครับ นิ้วของพระรุ่นนี้เนี่ยเขาจะดูเล็กมากเลย เห็นไหมฮะ ติดเรียงชัดเจนนะครับผมเล็กนิดเดียวเลยนะครับ ถ้าองค์ไหนกดพิมพ์คมๆหรือว่าตีกล้องส่องดีๆเนี่ยก็จะเห็น เส้นเล็บอยู่ด้วยนะครับในบางนิ้วนะครับ เส้นเล็บเล็กๆนะครับ ออกจากปลายนิ้วมา ที่เห็นอยู่นะครับคือไม่อันนี้เป็นเส้นเกศานะครับไม่ใช่เส้นเล็บนะ ลองสังเกตดูกันได้นะครับผมอันนี้คือบริเวณนิ้วนะครับ จุดต่อไปคือบริเวณหูครับผมสองข้าง โอเคผมจะให้ดูความแตกต่างก่อนนะถ้ายังไม่ลงกล้อง เห็นเลยไหมครับ หูข้างซ้ายนะครับถ้านับจากตัวองค์พระอันนี้คือข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายเขาจะดูใหญ่ นะฮะแล้วก็ดูสั้นนะครับผมส่วนข้างขวา ก็จะดู เรียวแล้วก็ยาวกว่าข้างซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ ข้างขวาจะออกเป็นเนื้อเกินออกมานิดหนึ่งนะครับผม ข้างขวาเนี่ยเขาจะออกมาเป็นเรียวๆยาวๆนะครับ เป็นจุดสังเกตได้นะครับสำหรับพิมพ์องค์นี้นะครับ ครับผมแล้วก็จุดต่อไปคือบริเวณร่องแขนนะครับ ตรงลึก เห็นรอยเว้าอย่างนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ดูไม่ยากครับปิดตาวัดศาลาครืนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีเนื้อหามวลสารที่ดีเลยนะครับ อยู่ทั่วองค์เลยนะครับผม อย่างองค์นี้เนื้อหามวลสารเห็นชัดเจนเลยนะฮะ ติดตามทั่วองค์เลยนะครับ อันนี้ก็คือ พิมพ์สมาธิลาภนะครับ ถามว่าสมาธิลาภคือยังไงคือเป็นพิมพ์สมาธิเดียวกับจัมโบ้1นะครับผมจะเป็นลักษณะ สมาธิแบบนี้นะครับสมาธิเพชรนะครับผมก็จะเป็นลักษณะจัมโบ้2นั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับรุ่นนี้ดูง่ายครับผม ดูเนื้อหามวลสารให้ดีนะครับ จะมีเม็ดต่างๆขึ้นต่างอิ้วนะครับอยู่ตามทั่วองค์เลยนะครับ เห็นไหมฮะเห็นชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารนะครับ จุดต่อไปก็จะเป็นด้านหลังบ้างนะครับ ก็จะเป็นหลังยันตีแบบนี้นะครับ จะต้องกดพิมพ์ลึกลงไปอย่างนี้เลยนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลย นะฮะ กดพิมพ์ไปลึกมากนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนเป็นว่าวัดศาลาครืนนะครับผมเป็นฟอนต์เล็กๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้างบนก็จะเขียนเป็นว่าที่ระลึกนะครับ อันนี้คือยันตีนะครับ ยันเขาจะเป็นลักษณะเหลี่ยมๆนะครับผม จากบล็อกนะฮะเขาจะเป็นลักษณะเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ต้องลึกลงไปขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ เนื้อหามวลสารครับ มีเหมือนกันนะครับด้านหน้าด้านหลังขอบ มีหมดเลยครับ ดำขาวอะไรก็ว่าไปครับสลับกันไปนะฮะ ในองค์นี้ผมดูทีแรกผมนึกว่าตะกรุดนะเนี่ย <laughs> เห็นทีแรกนะครับผม เป็นคราบมวลสารของเขานะฮะ ก็จะมีต่างอิ้วบ้างเล็กน้อยนะครับผม องค์นี้ถือว่าหล่อเลยนะครับเท่าที่ผมเจอมานะ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมชอบรุ่นนี้คือความคมชัดของยันเขาอะข้างหลังอะ เห็นไหม ไม่ต้องตีกล้องส่องเนี่ยคือเห็นความคมชัดของเขาเลยนะ เห็นไหม นะครับผม ใครมีรุ่นนี้ก็สามารถส่งกันมาให้เช่าได้นะครับ เล่นหากันมาราคาหลักพันนะครับ บอกกันตรงนี้เลย แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับผม ต้องมีเนื้อหามวลสารนะครับ ถ้าองค์เทาๆขาวๆเนี่ยไม่มีเนื้อหาอะไรเลยเนี่ยต้องพิจารณาดูดีๆนะฮะ แล้วก็ขอบตัดนะครับถ้าองค์ไหนกดพิมพ์ชัดๆเนี่ย ก็จะเห็นเส้นขอบตัดชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเส้นๆวิ่งเล็กๆนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็จะมีคราบเม็ดมวลสารต่างๆครับอยู่ทั่วองค์เลยนะฮะตามที่ผมบอก นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็ ใครมีรุ่นนี้ครับก็ส่งกันมาชมได้นะครับผมชื่อรุ่นว่าพระปิดตาวัดศาลาครืนพิมพ์เล็กนะครับผมหลังยันตีนะฮะ ซึ่ง หายากนะครับผมสำหรับผมถือว่าหายากนะฮะยิ่งสวยๆนี่ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม โอเคนะผมก็จบกันไปนะสำหรับ การเรียน วิธีดูคลิปนี้นะครับผม โอเคนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ